อาจจะยังยนยันพุกนักกุลกเป็นเดิมรหัสสตองวีโววีโวอย่างวีโวใบ้ยใ้ช่วยอีอ you ่างอย่เนาะนดรหัสอะไรอย่างเหมือน่เป็นเราใช้เดิมเนาะ่าเดี๋ยวนี้เัาเหี่ยทียอเนาะเาป้าเหติดตามทีอ่เหี่ยกคลีจวิธีเป็นเดิมรหัสหน้าจอสตองอ่า จะต้องรุ่นนะ้จะต้องโวยะฮิโว,วจัวอ่ะใบจัวอนี่ได้หรหัสจอนะน่าจะอยู่ชิจูล,ล่าเหนะีจะอยู่แถวชิลัที่ก็วอนะจะหน่งยจะวชิทูจะหน่ก่อนอยู่รออยู่ตอนบนนันน่ทีมาโอวชิูจะหน่ยวนี่นาะลีนะ เดาชีรายาจิบมันได้ช่วยไปไป,ปิดเครื่องเนี่ยปิดเครื่องค่ะเนี่ยปิดเครื่องจะเธอไปปิดเครื่องแล้วเจ็บปรอติโกโปรแกน โปรแกนนะใเตียโปรแกน NRT เจแปนมันจะขอ v i v วนะเจแปนมันจะขอนวายุ่นนเชียนรุนๆนะนะดีวายจุ๊ยอีอ่าวายจุ๊ยอีจะแต่วายจุ๊ยอีแล้วนึ่ง่เป็นเน็ตนะเอะโเมทอัลล็อกนะเป็นอนใ่ตานะ

bút, tập trung vào nghề startup thôi nhé, tập trung vào nghề say đua, cái này mình đợi ra hạn S rồi nữa, à, tiền tiền đi nào là chế cái bơ là นี่เ็าจะต้องเปิดแล้วต่อจะต้องเปิดอะไรอ่ะ ơi Cái này อ่าอนนี้เพิ่เครื่องไรรอ้นอนหลหน่อย่มนี่พอตามขั้นี่เดมนี่ก็ขั้มไป kia nó hay ạ kia đây nó kia là chị xí tao nó có một tăng thì xí tàu tăng tăng là chị tàu nó đều tròn đầu giá là lên thứ hai nhẹ kì sẽ tông là nó hả là chỗ chỗ xoay của kia, mà đây giá đã nó là cửa phép xe của thịa sẽ bao nè đều lùi và chọn đầu